ติดตามกิ่งผักหวานที่เสียบยอดบนต้นบักหว้าครับ เสียบไว้ช่วงเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวช่วงพฤศจิกา ตอนนี้ก็ผ่านมา ธันวา มกรา กุมภา มีนา 4 เดือน มียอดหนึ่งครับนี่ มียอดหนึ่ง เพิ่งได้มีเวลามาเบิ่ง เสียบหลายต้นหลายยอด นี่ก็น่าสิเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสิพิจารณาว่าอาจสิรอด นี่คือยอดน้อยที่กำลังแตก นี่แหละครับ ส่วนที่เสียบบนต้นชมพู่ก็แตกยอดคือกัน แต่ว่านั่นกรณีนั้นตายไปแล้ว ยังบ่ได้อัปเดตข้อมูล เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่ได้เข้าเบิ่งต้นไม้เท่าใด ก็ต้องรอติดตามอีกต่อไปครับว่า เข้าต้นฝนช่วงผ่านเมษาพฤษภาไป กิ่งนี้ยอดนี่สิติดรอดบ่ เสียบยอดผักหวานบนต้นหว้า ลองดูครับ เป็นจั่งใดจั่งค่อยสิมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ